จานมีคนลอกการบ้าน <laughs> จบเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอนะครับกับลีดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โห เพื่อนรักมาลอกการบ้านลิเวอร์พูลซะแล้วนะครับ ไม่เอาสามแต้มเหรอ ไม่อยากขึ้นท็อปโฟร์หรือยังไงนะครับ คือนัดนี้ เข้าใจแหละว่าตัวตัวหลักอ่ะมันนะครับมันหายไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเอมเบมโบนะครับแล้วก็ทางด้านของตัวเจ็บเยอะอีกเมสันเมาส์บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็นักเตะที่ไปแอฟริกันเนชั่นคัพอีกนะครับอย่างอามาเดียโรและเอมเบมโบเนี่ยก็ขาดตัวหลักหลายคนนะครับส่วนลีดยูไนเต็ดฟอร์มก็ดีนะครับไม่แพ้ใครมารวมนัดนี้ก็น่าจะ เจ็ดแปด นัดนะครับ ซึ่งในลีกเนี่ยก็เก็บผลเสมอมาได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับลีดยูไนเต็ดและนัดนี้ก็ทำได้สำเร็จด้วยเกือบได้รับชัยชนะด้วยนะครับในบ้าน อของลีดยูไนเต็ดนะครับส่วนแมนยูเนี่ยคือโอกาสมีนะจากมาริอุสกุนญ่าวันนี้มาริอุสกุนญ่าแบกเหลือเกินนะครับวันนี้เล่นดีนะส่วน ทางด้านของ เอ่อเชสโก้เนี่ยผมมองว่า เซิร์กซี่มีประโยชน์กว่าจริงๆนะครับเซิร์กซี่ลงมาเนี่ยเกมแมนยูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ วันนี้ โอ้โห มันมีโอกาสทั้งคู่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีทีมที่ชนะลีดก็มีโอกาสที่ชนะแต่ว่าจังหวะเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ได้ลัมเมนวันนี้นะไม่ได้ลัมเมนนะ คือแมนยู ไม่ได้แต้มจริงๆนะครับ แล้วก็ ไม่โดนแซงนะครับ แอรอนสันเนี่ยคือแอรอนสันดีตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับแอรอนสันมายิงประตูให้กับทางลีดยูไนเต็ดขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยการกระชากลากเลื้อยไปวันนี้โยโร่นะครับก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมเหมือน เอ่อความมั่นใจเขามันลดหายลงไปนัดนี้ก็ตามจับความเร็วของแอรอนสันไม่ได้นะครับส่วนวันนี้กองหลังเล่นดีเฮเว่นนะครับเฮเว่นคือผมชมเลยว่าหลายจังหวะดีดีดีมากดีเกินอายุนะครับอายุแค่ สิบแปด สิบเก้า เองนะวันนี้แบกแบกแดนหลังของแมนยูได้เลยอะนะครับส่วน โอกาสของลีดยูไนเต็ดเนี่ยที่จังๆเลยนะ ไอ้ที่น่าได้ประตูจริงๆอ่ะสำหรับไอ้ลีดยูไนเต็ดนะครับของไอ้ลูกของคาเวิร์ดลูวินที่มงไปชนเสาอ่ะโอ้โหหลายลูกเหมือนกันนะ แล้วก็แมนยูก็มีจังหวะที่คุณย่ายิงไปชนชนเสาด้วยนะครับ ก็นัดนี้แบ่งแต้มกันไป บอกแล้วอย่ามาลอกการบ้านนะ จริงๆ ทีหลังไม่ต้องมาลอกการบ้านนะ เสมอไม่ต้องมาล้อด้วยว่าทีหลังอะให้ตัวเองจบก่อนแล้วค่อยล้อ ถ้าลิเวอร์พูลแบบ นะ ถ้าลิเวอร์พูลแบบแข่งแข่งแบบเออมันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยมาล้อนะครับ อายเขาเปล่าอายตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะล้อนะนะครับ ฝากไว้ด้วยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์อูแอนฟิลด์ด้วยขอบคุณครับ